แน่จริงตามมา
Mama, it's crying.
มาแล้วมาแล้วกูขนลุกอีกแล้ว โอเคครับวันนี้ช่วย DevilPlayGame เราจะมาเล่นเกมเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเมื่อกี้ Sea of Solitude ใน Chapter 7 เผาบ้าน
Chloe,
โรดี้
I'm so glad you're okay.
ดีจังจังที่เธอไม่เป็นไร
And who are your new friends?
เพื่อนใหม่ของเธอนี่ใคร อ่ะ
Hi, everyone.
ไงทุกคน
Kate, you're back!
เฮ้ยเคกลับมาแล้วเย่
Let's play catch!
มาเล่นกัน เล่นอะไรอ่ะ ใครวะ
<laughs> Okay,
โอเค
how do we play?
งั้นเรามาเล่นอะไรกันอ่ะ
Rules?
เราเล่นกติกาแล้วเหรอ
Getting old.
เคกำลังมาเคกำลังมา
Hey!
เฮ้ยเด็กๆเราทำได้อะไรวะนั่นอ่ะ ลงมา มันกระโดดกันได้เราโดดไม่ได้อ่ะ เราต้องขึ้นทางโน้นครับ ซึ่งจะไปยังไงล่ะ ทางนี้ขึ้นได้ไหม ไม่ได้วะ
Let's play tag. Catch me!
อุ้มหนูบ้างเลย กดตรงนี้ได้ไหม ไม่ได้ล่ะเอ้ยได้เว้ย
One more. Come on.
อีกหนึ่งอยู่ตรงนู้นเลย อยู่คัดไก่ อยู่ไกลคัดคัดไปยังไงอะ เหยียบตรงนี้ได้เหรอ อ๋อให้เด็กๆขึ้นไป
We did it! Come on
เราทำสำเร็จมาสิมาสำรวจกัน
We are explorers.
เราเป็นนักสำรวจ ทำไมกอรี่ต้องมีอะไรดำๆติดตัวตลอด
What a beautiful market.
ว้าวตลาดสวยมากเลย
Not as beautiful as you are.
ไม่สวยเท่าเธอหรอก เสียงพ่อเรา
Mama?
แม่ พ่อ โอ้ทำไมเด็กเพิ่มวะเนี่ย
Catch me!
ทำไมไม่เอาแบบ ไม่เอาเหมือนในโรงเรียนผีสิงนั่นแล้วนะ
So funny.
หัวเราะยังจะดีสักกว่า จัดไป
Summertime is the best.
มา
Vienne, you are so beautiful.
เวียนน่า คุณสวย มากเลย
Did you know that?
คุณรู้หรือเปล่า
I had no idea, Adam.
ฉันนึกไม่ถึงเลยอาดัม
<laughs> You're such a charmer.
คุณช่างมีเสน่ห์เหลือเกิน เอาให้พอ ดูแต่ละที่มันครับ ไปเริ่มจากทางโน้นก่อน
You did it!
ไปไงอ๋อรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว เด็กๆไปเก็บกันมา โน่นต้องหุ่นต้องหุ่น มาเด็กๆช่วยพี่หน่อย สวย คน เดียวก็พอฉันชอบตลาดนี่นะ
I love marketplaces. All these handmade treasures.
สมบัติที่ทำด้วยมือน่ะ ลองดู
Oh,
โอ
look at those tiny baby socks.
้ ลองดู ถุงเท้าเล็กๆนี่สิ
Are they hand-knitted?
เพราะเขาถักด้วย มือ ด้วยนะ
Maybe we should buy them.
บางทีเราควรจะซื้อมันนะ สวย
Oh,
โอ้
really?
จริงเหรอ
We should buy the baby socks.
เราควร ซื้อถึงเท้าเด็กเหรอ
What's that supposed to mean?
มันหมายถึงอะไรนะ
Well, if you like their socks,
ถ้าคุณชอบ
then they might fit some potential
ถ้าเกิดคุณ ชอบพวกนั้นจากพวกเขาอาจจะมีศักยภา
babies?
พ ของเด็กทารกนะ
I was just joking.
ฉันแค่ล้อเล่นน่ะ
<laughs>
ว้าวเอาไม่จริง ไปเก็บมา นั่นแหละ
Come on, Adam.
ไม่เอา หน้าอดัม
Isn't it too early to be talking about babies?
มันเร็วเกินไปที่จะพูดเรื่องเด็กหรือเปล่า
All I'm saying is,
ฉันกำลังบอกคุณว่า
you're the kind of person I could imagine having kids with.
คุณเป็น คนประเภทที่ฉันสามารถจินตนาการได้ว่าจะมีลูก ด้วย
It's too much for a first date, isn't it?
มันเร็วเกินไปนะสำหรับครั้งแรก
I mean, I don't want children right now, but,
ฉันหมายความว่า ฉันไม่ ต้องการจะมีลูกตอนนี้แต่คุณ
you know, someday. Look,
ต้องมีสักวัน หนึ่งนะ
I'm sorry. Maybe I'd better go.
ฟังนะฉันขอโทษ ฉันไปดีกว่า
Oh, wait!
เดี๋ยว
Don't go.
อย่าเพิ่ง ไป
It's okay. It's kind of
ไม่เป็นไร มันน่ารักมาก
cute that you're thinking about it.
เลย ที่คุณคิดน่ะ
Let's take it a bit slower,
ลองช้าๆหน่อยแล้วกันนะ
okay?
โอเค Is this fun? มันอยู่ข้างนอกใช่ไหม หรือว่าข้างใน เราไป ดู โอเค อยู่ข้างนอก หนู มายัง โอ้โห พักพวกเป็นร้อยเลย สวย วิ่งชนด้วย โอ้ย
Of course. I'm just getting carried away.
แน่นอน
This is such a beautiful day.
ฉันมันถูกพาไป วัน นี้มันเป็นวันที่สวยงาม
How about a makeup kiss?
จูบเกี่ยวกับการ แต่งหน้าไหมแก้มของคุณน่ะ
On the cheek, of course.
แน่นอน
<laughs> Okay, Mr.
<laughs> แน่นอน
Charmer.
โอเค คุณชามเบอร์ เอาแล้ว
Glowy?
กอลี่ ไม่นะ
Oh no.
มี อะไรผิดปกติเนี่ย
Something wrong.
ทำไม ไปไหน โอ้โห แล้วไปยังไกล ทำไมมันกลับมามืดอีกแล้ว ต้องมาเจอไอ้หน้าตาแดงอีกป่ะเนี่ย ไอเอเลี่ยนตาแดง อยู่ไหนนะกอลี่ โอเค ลองขึ้นไปดูที่สูงก่อนแล้วครับ จัดไป อ๋อ อยู่ข้างล่างนี่หว่า ย่าไม่เจ็บสักนิดเดียว โอ้โห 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 มันมืดใช่ไหม นี่มันอะไรเนี่ย ทางรถไฟเหรอ ใช่จริงด้วย
Where's Papa?
พ่ออยู่ไหนอ่ะ
Calm down, Kay.
ใจเย็นเค พ่ออยู่ตรงนั้นเสมอ
Papa will be here any minute.
Where's my beautiful, smart princess?
เจ้าหญิงสุดสวยและฉลาดของฉันอยู่ไหน พ่ออยู่นี่
<laughs> There she is.
นี่ไงเธอ
I can't believe you're already 3.
ไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่าหนูจะอายุ
You are so tall.
3 ขวบแล้วสูงขึ้นเยอะเลย
She's 4, Adam.
เธอ4 ขวบต่างหากอาดัม
4, of course.
4แน่นอน
So grown up.
โตขึ้นมากเลยนะ
Honey, I'm so sorry I'm late.
ที่รักฉันขอโทษนะที่มาสาย
Late?
ช่วงปลาย
I haven't heard from you in 2 days.
ฉันไม่ได้ยินจากคุณ2 วันแล้ว
2 days you've been gone.
คุณหายไปเลย แล้วฉันคิดว่าคุณตายไปแล้วซะอีกคุณไม่คิดถึงพวก
I thought you were dead. Didn't you think about us, about how we would
เราเลย คุณไม่คิดเกี่ยวกับความรู้สึกของพวก
feel?
The work trip was hellish.
เราเลย การเดินทางมัน
It was awful.
สาหัสนะ มัน น่ากลัว
I know, I know.
ฉันกลัว
Come on,
ฉัน รู้ไปที่คาเฟ่กันเถอะ
let's go to the cafe. I'm starving.
ฉันหิวแล้ว
Adam, what the...
อาดัม นี่มันอย่า
Don't fight with me in front of
มาทะเลาะต่อหน้าเคสิแต่เค
But I...
Kay, who wants some big chocolate ice cream?
ใคร ต้องการ ไอศครีมช็อกโกแลตก้อนโตกัน หนูไงพ่อหนูรักพ่อ
I love you too, Kay.
พ่อเองก็รักเธอเหมือนกัน
I don't remember that, and
ฉันจำไม่ได้ แล้ว
I don't want to hear it.
ฉันไม่ต้องการจะ ได้ยินมันนี่มันมากเกินไปแล้วนะ
This is too much. Poor Mama.
พ่อแม่ พ่อ แย่
Who are you now?
ตอนนี้คุณเป็น ใคร
Are you also friendly?
เป็นมิตรหรือเปล่าเฮ้ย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 อ๋อ ตกใจหมดเมื่อกี้ไม่เห็นเห็นขวด หัวเราะ หัวเราะน่าจริงตาม มา
Mama, it's crying again.
มาแล้ว มาแล้ว กูขนลุกอีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเคตัวเล็ก เออ นี่ เคตัวเล็กจะกลายมาเป็นพวกข้าซะ เอามา ไปล่อมันมาให้หมด
Please laugh again, Mama.
โปรดหัวเราะอีกครั้งนะแม่ ตามมา มายัง เออ เรียบร้อย ได้พวกมา อีกตัวหนึ่ง
Mama and Papa are fighting again.
แม่พ่อ เอ้ย วิ่งเร็วจัง โอเค ไปเอาขวดก่อนนะ หวังว่าข้างในคงไม่มีอะไรนะ อย่างน้อยมีเด็กเรืองแสงวิ่งตามมาก็ยังดีวะ ไป เก็บขวดมา อ้าว 17แล้วล่ะ ฉันได้ยินเสียงประกาศรถไฟอัตโนมัติในหัวของฉัน แล้วต้องไปโรงเรียน แล้วไปต่อที่มหาลัย มันเป็น ความ สัมพันธ์ที่น่ารังเกียจและ
Papa wanted to play with us. Where is he?
ความรัก พอเราการจะเล่นกันหนู เขาอยู่ไหน เยี่ยม
I can't take this anymore.
เปิดแล้ว
But
ฉันรับมันไม่ไหวอีกแล้วนะ
I
แต่
have to keep going.
ฉันยังไงก็ต้องไปต่อ โอเค แสดงว่าคงต้องผ่านประตูแบบนี้แหละนะ น่าจะต้องหาเด็กเรืองแสง แล้วเราก็มาชำระล้างให้เขาสะอาด อุ้ย มันยังอยู่อีกเหรอ
So you made it this far.
เธอมาไกลถึงขนาดนี้เชียวเหรอ
Congratulations.
ยินดีด้วย
Are you happy now?
ตอนนี้มีความสุขไหม
You again.
เธออีก แล้ว
Just get out of my way.
ออกไปพ้นทางนะ
I'm doing you a favor.
ฉันทำเพื่อเธอนะ
Just give up.
แค่ยอมแพ้ซะ
I can't.
เขา คงทำไม่ได้
If I stop now,
ถ้าฉันอยู่ตรงนี้
nothing will ever get better.
คงไม่มีอะไรดีขึ้น
But it might get worse.
แต่มันอาจจะแย่ลงก็ได้นะ
I have
<laughs> ฉันต้องลองกันนะ ทำไมผมว่าผมจัดการกระดองมันไปแล้วนะ แตกไปแล้วด้วยนะ แล้วแต่อย่างนี้ต้องเอาไฟมาจีมันอีกเหรอ ฉันไม่สนเรื่องนี้ทั้งหมด คุณมาไกลขนาดนี้ไหม แม้แต่ใครก็ตามที่อ่านข้อความนี้หรือฟังอยู่ โอเค มา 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 มา
What's wrong with it?
มีอะไรบางอย่างผิดปกติ ทำไมสิงไม่ได้ โอ้ย ทำไมเข้าสิง อ๋อ แล้วจะให้ อันไหนต่อวะ อ๋อ แล้วตรงนี้ให้มาเพื่อ ทำไมขวดมันวางโล่งๆอย่างนี้เลยล่ะ ไม่ต้องหาเลยล่ะ อุ้ย โอเค ดูดมา จวบ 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 ยังไม่พอ เก็บมา ฉันไม่ต้องการได้ยินทั้งหมดนี่ มันมากเกินไป มันมากเกินไป โอเค อะไรวะ มันคืออะไรวะตรงนี้ โอ้ย อ๋อ ไม่หมด อ๋อ รู้ละ เมื่อกี้นี่มันเป็นสีดำเนี่ยเราเลยสิงไม่ได้ ต้องเป็นสีทองเท่านั้นหรอมั้ง ได้แล้ว โอเค จีร้องน่ากลัวมาก
So good.
อ๋อ อ๋อ หัวเราะ รู้แหละ แล้วออกไปยัง โอเค เสียงร้องน่ากลัวตอนสิงอ่ะ จีหัวมันเข้าไป นี่ แกเป็นคนที่ไม่ดี พี่สาวที่แย่ ถือว่าซันนี่เป็น ดิน
I was
ฉันอ่ะ
selfish. Yes.
ใช่
I've changed.
ฉันเห็นแก่ตัว
I will never let him down again.
แต่ว่า ฉันเปลี่ยนไปแล้ว
Or anyone else.
ฉันไม่ทำให้เขาผิดหวังอีกแล้ว โอ้ ตอนนี้แกคิดว่าแกสามารถแทรกซึมชีวิตของทุกคนได้อีกครั้งหรือไง
No.
ไม่
I
ฉันอ่ะ
just need to listen.
ฉันแค่ต้องฟัง
I can help them.
ฉันสามารถช่วยพวกเขาได้ โอเค ผู้น่าสงสาร แกกำลังทำให้ทุกอย่างแย่ลงโดยไม่รู้ตัว
At least I'm trying.
อย่างน้อยฉันก็พยายามเฟ้ย อะไรของเจ๊ อ้าว ขวดนี่มันเยอะจริงๆนะ เจ๊กูเก็บไว้ครบ39อัน ตรงนี้เลยใช่ไหม ทำไมมันมาทีละประโยควะเนี่ย ฉันรู้สึกไม่สบายช่วยด้วย โอเค เห็นแวบๆอยู่ในตรงนี้อีก อ๋อ ไม่ใช่เหรอ ผมใส่ตาฝาด ไปไหน เดี๋ยวขึ้นอ๋อกระไดอยู่ตรงนี้โถเอ้ย ชนแสงได้ด้วย ไอปีศาจนั่นมันถ้าเป็นรู้ดี ไหนล่ะอ๋อนี่ไง แสดงว่าต้องจี่ไปที่ไอสีดำเมื่อกี้นี้ครับแล้วเราก็น่าจะจี่กระดองมันได้ ไอเด็กเปลือกอะเขาเรียกกระดองไหม น่าจะเรียก เปลือกก็เปลือกกระดองก็กระดองดีวะ ว้ายร้องน่ากลัวจังเลย ถึงเร็วๆดิวะ โอ้ ย
I'm not making it worse. I'm not.
โอ้ย มัน work มันต้อง work สิ ไป slow ดาบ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 ชืบเอา ตามมึงอะเตรียมตัวแห้งซะ อีหอยแครง เดี๋ยวเข้า ไอ้เด็กๆไปไหนหมดเนี่ย เฮ้อ จี เอาไม่โดนเฉยเลย แกไม่เห็นเลยแกคือเหตุผลที่พ่อแม่ของแกไม่มีความสุขปล่อยให้พวกเขาอยู่คนเดียว
What?
อะไรนะ
No!
ไม่ใช่ซะหน่อย
Stay together because of me!
พวกเขาอยู่ด้วยกัน
And because of Sunny!
เพราะฉันกับซันนี่ การแต่งงานที่ไม่มีความสุข <laughs> ความจริงมันเจ็บปวด
No!
ไม่
They were happy too!
พวกเขามี ความสุขเหมือนกัน พวกเขาน่ะ
They just need to listen.
พวกเขาเพียงแค่ต้องการฟัง
And help each other.
และช่วยเหลือซึ่งกันและกันแค่ แกไม่มีสิทธิ์บอกผู้ปกครองว่าต้องทำอะไร เด็กๆไม่ควรเข้าไปยุ่งกับชีวิตของพ่อแม่
I don't care.
ฉันไม่สน
I will help them.
และต้องช่วยพวกเขา
They just need me to listen.
เพราะเขาต้องการให้ฉันฟัง
If it worked for Sunny, it will work for them too.
ถ้าเกิดมัน ได้ผลกับซันนี่ มันก็ต้องได้ผลกับเขาเหมือนกัน
I can do this.
ฉันทำได้แน่ แกทำ ไปไกลเกินกว่านี้ที่เคยเป็น แต่แค่ ลองถามตัวเองสิว่าทำไมแกยังเป็นสัตว์ประหลาดอยู่
I can fix it.
ฉันสามารถแก้มันได้นะ อ๋อ นกนางนวลย้ายรังเหรอ แวบเฮ้ยตรงนั้นมีที่จอดเรือด้วย แต่เรือไม่มี ขวดเปล่า แล้วให้กูเก็บทำไมวะ ไอเวนเฮ้ย เสียงอะไร เฮ้ย เฮ้ย แม่ไปแล้วไปเลยห้ามกลับด้วย
Poor Chloe. You're still tangled up.
แย่กอรี่ เธอยัง ยุ่งอยู่
We can figure this out, okay?
เราต้องหาทางออก โอเค โอเค ทุกทีน่ะ โอเค มันก็ไม่เคยโอเค โอเคครับ งั้น part นี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันเนี่ยใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ผมด้วยไว้เจอกันใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย น่าจะนานอยู่นะคลิปเนี้ย
We are, we are, we are so young, so young. We are, we are, we are.